โก้ครับสิ่งที่เราต้องแก้ไขในการเจอเกาหลีเหนือในการเจอเวียดนามคืออะไรครับ
จริงๆแมตช์ที่เราเล่นกับเกาหลีเหนือเนี่ยทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะเพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าเกาหลีเหนือแข็งแกร่งนะครับแต่เราก็ต้องพยายามปรับปรุงนะ เกมรุกของเราเวลาเจอคู่ต่อสู้ที่รับเหนียวแน่นเนี่ยอย่างเช่นเวียดนามอินโดหรือไทเปเนี่ยมาเล่นในบ้านเราต้องรับเหนียวแน่นเนี่ยเราจะมีวิธีการเจาะยังไง ฉะนั้นเราต้องทำการบ้านตรงนี้เยอะหน่อยนะครับส่วนจุดแข็งของเวียดนามจริงๆแล้วเนี่ยนักเตะของเขาเป็นพลังวัยรุ่นเห็นได้ว่าการเล่นอุ่นเครื่องกับเกาหลีเหนือของเวียดนามเนี่ยเขาใช้รับและโต้ ฉะนั้นเนี่ยทีมชาติไทยเราต้องเจอสถานการณ์นี้เหมือนกันเขามาเนี่ยเขาต้องการ1แต้ม หรือถ้ามีโอกาส3แต้มเนี่ยเขาก็เป็นผลดีของเขาอยู่แล้วใช่ไหมฉะนั้นพี่คิดว่าเขาน่าจะไม่ต้องการเสียประตูเร็ว นะครับฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงให้ เกมรุกมีหลากหลายมากขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนโดยรวมแล้วเนี่ยก็ น่าจะเป็นเกมที่สนุกนะที่อยากเห็นไทยกับเวียดนามใส่กันให้เต็มที่นะครับผมคิดว่าแน่นอนเป้าหมายของเราต้องการ3แต้มนะครับ
เรื่องของจุดโทษพี่จุดโทษนี่ถ้าเกิดลง
จุดโทษจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการจัดวางอยู่แล้วนะครับอย่าง บิ๊กปวินวัฒน์เนี่ยก็เป็นมือหนึ่งของเรามาตลอดจริงๆเรามีมือ2มือ3เพียงแต่ว่าเราวางจัดวางไปแล้วต้องทำตามหน้าที่นะครับเมื่อผิดพลาดเราต้องมาปรับปรุงแก้ไขนะครับ
ในเกมเจอเวียดนามครับพี่สถิติเราดีกว่าอย่างนี้สถิติขนาดไหนพี่
แน่นอนนะฮะเราสถิติการเจอกับเวียดนามเนี่ยเราดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ record หรือ เราก็ไม่อยากเอาตรงนั้นไปมาอิงมากมากนักนะครับเราคิดว่าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะเราต้องการ3แต้มในการเปิด World Cup ในปีนี้ให้ดีนะครับ
มันถ้าเกิดได้3แต้มหรือชนะในนัดนี้มันจะส่งผลถึง ranking ด้วยครับพี่โก้ เด็กตรงนี้เป็นไงครับ
พี่ว่าถ้าเราทำผลงานได้ดีผ่านเข้า 12 ทีมสุดท้ายของเอเชียได้เนี่ย ranking มันขึ้นแน่นอนฉะนั้นเราไม่อยากเอาตรงนี้มากดดันนะครับเราค่อยๆเก็บทีละ เกมทีละเกมไปนะครับ